เอาละค่ะรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่สิบสามประเภทเพลงไทยลูกทุ่งสาขาคำร้องยอดเยี่ยมมีรายชื่อที่ถูกเสนอเข้าชิงดังนี้ค่ะ
รางวัลคำร้องยอดเยี่ยมมีผลงานที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้
เศษสตางค์บนหลังตู้เย็น
เพลงเศษสตางค์บนหลังตู้เย็นแต่งโดยเจเด็ดดวงมาลาขับร้องโดยนุจรีศรีราชา
เงินเหรียญก็ค่าเท่ากัน
ตัวอยู่เมืองไกลแต่หัวใจอยู่ที่บ้านนา
เพลงทางฝันสาวบ้านนอกแต่งโดยสมชายตรูพิมายขับร้องโดยฝน ลัดดาวัลย์
สู้ ไหว
ได้ยินเสียงเพลงเจื้อยแจ้วบรรเลงมนต์เพลงบ้านนา
เพลงมนต์เพลงบ้านนาแต่งโดยชัยสิทธิ์ประเสริฐขับร้องโดยชัยยามิตรชัย
ช่างหวานจับใจ
พูดจาไม่ออกบอกเป็นความใน
เพลงพูดไม่ออกบอกด้วยน้ำตาแต่งโดยหนูมิเตอร์ขับร้องโดยวิรดาวงศ์เทวัน
ออกตา เธอตัดสินใจ
เส้นได้เส้นเดียวจะอวดจะขายคงไร้ราคา
เพลงเส้นได้บนพื้นพรมแต่งโดยชัยยะชัยแก้วขับร้องโดยน้อยนพเก้า
ราคาอนันต์
คำร้องทำนองยอดเยี่ยมนะครับเอาคำร้องยอดเยี่ยม ขอเชิญคุณแนนซี่ท็อปไลน์ครับนะเป็นผู้เชิญรางวัลนะครับแล้วขอเชิญคุณบุญตาเมืองใหม่ครับนะจากช่วยเอนเตอร์เทนเมนต์เป็นผู้เชิญดอกไม้ในรางวัลนี้ครับ
ค่ะและขอเรียนเชิญคุณศรีสุพังค์อินไซนะคะนายกสมาคมนักแต่งเพลงแห่งประเทศไทยเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ
ครับและสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่สิบสามประเภทเพลงไทยลูกทุ่งสาขาคำร้องยอดเยี่ยมในปีนี้ได้แก่ คุณสมชายตรุพิมายครับนะกับเพลงทางฝันสาวบ้านนอกนะครับ จากบริษัทอีสานเอนเตอร์เทนเมนต์นะฮะ รางวัลนี้นี่ขนกำลังใจกันมาทั้งตำบลเลยนะฮะ
ค่ะขอบคุณคุณศรีสุภางอินไซคุณตามเมืองใหม่และคุณแนนซี่ทุ่งลายนะคะขอเชิญคุณสมชายได้กล่าวแสดงความรู้สึกสักเล็กน้อยค่ะ
สวัสดีครับ ขออนุญาต ขอบคุณเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าผมค่อนข้างจะญาติเยอะนะครับ ก็ขอบคุณอันดับแรกเลยคือขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดนะครับแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านสื่อมวลชนทุกท่านที่ ให้โอกาสดีๆนะครับ ขอบคุณพี่โตจรัญนะครับที่ชักนำผมเข้าวงการขอบคุณพี่เปิ้ลวิวัฒน์วัฒนานนท์นะครับที่ เจ้าของบริษัทชูเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับที่ให้ผมโอกาสผมได้ฝึกฝีมือนะครับขอบคุณพี่จิระวัฒน์ ปานพุ่มนะครับที่ให้โอกาสผมเขียนเพลงนี้ขอบคุณน้องฝน ลัดดาวัลย์ขอบคุณอีสานเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับที่ให้โอกาสได้ทำงานเพลงนี้นะครับ ขอบส่วนด้านการเขียนเพลงต้องขอบคุณนะครับครูเพลงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ครูไพบูลย์บุตรขันธ์ท่านอาจารย์จุลธีธานทองนะครับ แล้วก็อีกหลายๆท่านที่สร้างผลงานดีๆให้เป็นแบบอย่าง ให้ได้ศึกษาเรียนรู้พัฒนานะครับ แล้วก็ หมดเรียง <laughs> ขอบคุณพิเศษนะครับอาจารย์สลาคุณวุฒินะครับที่เป็นอาจารย์ผมให้ความรู้แนะนำเรื่องการเขียนเพลงนะครับแล้วก็ โอกาสต่างๆสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณ ทุกท่านในงานนี้นะครับที่มาอยู่ด้วยกันแล้วก็เป็น ทำให้งานนี้อบอุ่นนะครับขอบคุณท่านครับสวัสดีครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อ่าเป็น